สวัสดีค่ะ หลังจากถ่าย MV เพลงมือได้สิคอล่ะ แล้วนะคะ ก็แม่พึ่งก็ปวดไหล่ วันนี้ก็โบมนมือน้องธิดาลาว
เออบ่ม้วมมือเลย
ค่ะ
นวดเป็นไหมทีนี้น้องธิดาลาวนี่
เป็นสิคะระดับนู้นแล้วนวดมาเยอะ
อ่ะ นวดมาเยอะ
ค่ะแม่พึ่งเป็นคนถือกล้องมันเก่งเหมือนขัดคอ
มืออ่อนนะ เอาลองเบิ่งก็ดูวิซ่าหมอนวดคุณน่ะใส่หอดสอยประคำมา มันคือกันกับเป็นวิชาหมอทำหมอผีบ่นี่หมอนวดนี่
คือกันค่ะ
คือกันเอาบัวเบิ่งกันนะ
ลูกเป่าให้เรียบร้อยแล้ว
สิดีขึ้นหรือสิหนักกว่าเก่าบ่นี่
วิธีนวดตอนที่หนึ่งนะคะแต่ไม่ต้องทำตามนะคะ
แต่ไม่ต้องเอาไปทำตามนะคะ
ค่ะ
ทำให้เบิ่งเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวมันจะหนักกว่าเก่า ตอนนี้ให้หักคอลงมาอย่างนี้นะคะ
เอา
ก็ไม่รู้นะคะต้องพูดยังไงก็ว่าหักคอไปเลยค่ะแล้วก็เอาตรงนี้
หลอดบ่เนาะข่อยนี่เนาะ
เอาตรงท้องเอาเรียกเขาเรียกว่าอะไรคะ
ท้องแขน
ท้องแขนค่ะเอามาหยันไว้ตรงบ่าก่อนอื่นเราต้องคลายเส้นก่อนนะคะเดี๋ยวคลายเส้นก่อนค่ะลืม
คลายเส้นอ่ะ
คลายเส้น
โอ้ยรัดขั้นตอนหมอนวดก็ได้
นี่ค่ะ คลายเส้นแล้วก็บีบไปบีบมาแบบนี้ค่ะ พอคลายเส้นเสร็จแล้ว เราก็จะเอาท้องแขน มาแบบนี้แล้วก็หักคอข้างหนึ่งลง <laughs> หักลงแบบนี้แล้วก็เอาท้องแขนมาแล้วก็คลายอย่างนี้คลายไปอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ต้องทำตามนะคะ มันจะหนักกว่าเก่า คลายอย่างนี้
แล้วแม่จะรอดไหมลูก
รอดอยู่ค่ะ
หนูต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงว่าหนูนวดตายมาหลายคนแล้วไง
<laughs> นี่นะคะแล้วก็จะคลายลงนับถึง10 บาทค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยลูกสาวนับฮอด10แล้วดีใจเด้
บัดนี้หักข้ออีกข้างหนึ่งลงค่ะ
อ่ะอีกครั้งหนึงเอา
ทำเถอะละข้างนะคะ ข้างต่อไปข้างขวาค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ข้างซ้าย
เอา
เมื่อกี้ข้างขวา หมอนวดกับบ้านในหูจักซ้ายจักขวาอยู่บาดนี่
แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ1เอานับ1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จังไดต่อปะเนี่ย
นะบัด ลืม
เอา
อ่ะไม่จำได้แล้วค่ะ
เอา
แม่กลับมาแล้ววันนี้เราจะ จับแบบนี้นะคะแล้วก็จะไล่ไป ไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสาธิตกัน นี่นะคะตั้งแต่ตรงนี้เราก็จะหมุนหมุนมาหมุนมาขยับมาขยับมา
เอา
มานี่เฮายัง
มันก็เฮาพ่อมันเนาะ ไปช่วงมันเห็นหยัง
เราก็จะขยับมาถึงนี่ นี่ขยับค่อยๆขยับลงมาอย่าเฝ้ามันบ่เข้าใจจะอธิบายอย่างนี้ ฟังมูแน่ ฟังอยู่บ่ อย่าห้ามหยุดนั่งลง หัวใจความแน่
โอ้เว้ากันรู้เรื่องพร้อมเว้ย
ยาวเนี่ยก็จะค่อยๆไล่ลงมาอย่างนี้นะคะถึงนี่
อืม
ถึงนี่นี่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะนวด
อืม
เลยนะคะ เริ่มจับใบแบบนี้ด้วยนะคะ ไล่ตรงใบหูนี้1 2 3 1 2 3ค่อยๆไล่ลงมานะคะ1 2 3ค่อยๆค่ะ1 2 3บัดนี้เราก็จะมานวดทางตรงนี้นะคะโอ๊ย ตรงนั้นก็ตลอด
สิแล้วพร้อมมื้อนี้
นวด3 ชั่วโมงแล้วลืมกด
โอ้ยแม่ว่าเป็นหมอลำเหมือนเดิมเหมือนแหละลูกดีแล้ว
เรียกเราไปหมุนนวดสักครั้งแล้วก็จะมานวดตรงนี้นะคะตรงที่
อืม เอาตรงนี้เอา
ค่ะเบ้าตาค่ะ
เออเบ้าตา
นวดตรงที่เบ้าตา
เขาเอิ้นกระมับเขาเอิ้นกระมับ
เอา <laughs> ก็นวดสองข้างเลยนะคะแล้วก็จะเอานิ้วชี้หมุนปลายแบบนี้นะคะ
เอากระมับ อืม
มันจะทำให้คนไข้
ตายเร็วขึ้น
<laughs> นับถึง20ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อืม
บัดนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาคลายเส้นอีกส่วนหนึ่งนะคะถ้าเราทำแบบนี้ มันจะทำให้เส้นอ่อนขึ้นค่ะ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20เทือนะคะ
19แล้วเศร้าเลย
ค่ะ
โอ้อันนี้คือ หมอลำโชว์วิธีการเป็นหมอนวดค่ะ แต่ว่าหอยลูกประคำมาน่ะปานหมอทำ <laughs> สามหมออยู่ในร่างเดียวกัน
แล้วก็ต่อไป
ต่อไปก็คือเอาไปส่งโรงพยาบาลเลย
ว้า แล้วก็จะมาแล้วเพิ่งหันหลังให้คนดูหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
เราจะมานวดตรงนี้นะคะ
อ่าอ่า
เราจะอย่าไปกดตรงกระดูกนะคะ
อืม
มันจะหัก
<laughs> เออเอาโอเคกดมองใดปะเนี่ย
เราจะกด ข้างๆกระดูกค่ะนี่นะคะ ตรงนี้ เราจะเอามือหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะคะ1 2นับเศร้าเทือค่ะ เพราะว่ามันจะคลายเส้นมันจะถ้าเจ็บมันจะเจ็บตั้งแต่ขึ้นตรงนี้ไปถึงนู่นเลยค่ะมันจะ ทำให้ใครตื่นโอ้ยเนาะอีกเป็นอีกล่ะ กำลังวันถึงยังไหว นี่นะคะ
เอา
ตรงนี้นะคะ มันจะทำให้เส้นตรงนี้มันจะคลายค่ะ มันจะเจ็บตรงนี้นะคะ มันจะเจ็บแต่ตรงนี้ขึ้นมาอันนี้นะคะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
19แล้วก็20
20
ไปนับอยู่โรงเรียนคุณครูบ่รู้เรื่องเลย
บัดนี้
เอาเปลี่ยนข้างทำไมมันก็เบาข้างเดียวตัว โอ้ยหมอจังได๋ให้คนไข้ได้บอกว่า
ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ 1 2 3 4ยันแห้งๆเลยด้วยค่ะมันจะบ่หาย
อืม
5 9เฮ้ย
เว้ย <laughs> หาแล้วเก่า พะเยผู้ลูกเจ้า
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะ
เออเอา
เอาบัดนี้ก็คลายเส้นอีกตัวนึงค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจดูนะคะว่าเส้นเริ่มจะอ่อนหรือเปล่านะคะ ก็หักคอลงมาเหมือนเดิมค่ะ นะคะ แข็งเอเลยอยู่
บ่ได้ผล สรุปแล้ว แต่จะตำรวจมานี่บ่ได้ผลเลย มึงยังดีขึ้น
<laughs> โมมี่ค่ะ แข็งคือเก่า
กลับไปเป็นหมอลำซะ เศร้าซะเศร้าซะ
ยังค่ะมันยังมีอีกวิธีหนึ่ง
เออเอายังเหลืออีกเอาขั้นตอนสุดท้าย
นี่นะคะเราจะเอามือใช้แบบนี้ ปัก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 1 บาทปัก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  มานี่ทุบทุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกับแปะแปะแปะ นี่
อืม
เป็นที่เรียบร้อยค่ะจบกระบวนการ
จบกระบวนการ จบกระบวนการโทรเอิ้นรถโรงพยาบาลมาที่นี่
นวดนะคะ 1669
โทรด่วน
โทรด่วน
ไปเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะ
บาทนี้ ค่ะสามารถเอาไปทำตามได้นะคะรับรอง
ตาย
ไว้
<laughs> ตาย
<laughs> เอาบอกพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ